Squeeze it, do it, dare it, wanna lick it.
ขอเชิญเที่ยวงานมหกรรมอาหาร ลานโคนม ชิมข้าวหอม หมากม่วง หมากอ้อยหวาน ย้อนวันวานของดีศรีนคร สิบหกถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ก็ในนามของ อำเภอศรีนครนะครับกับผมนายสมพงษ์ชมชัยตำแหน่งนายอำเภอศรีนครก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องเราชาวตำบลหนองบัวและพี่น้องในเขตพื้นที่ข้างเคียงทั้งสี่ตำบล รวมถึงพี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงของอำเภอศรีนครนะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมงานประจำปีซึ่งจัดเป็นครั้งแรกชื่อว่างานมหกรรมอาหารลานโคนมชิมข้าวหอมหมากม่วงหมากอ้อยหวานย้อนวันวานของดีศรีนคร ซึ่งกิจกรรมในงานจะจัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ หลักๆกิจกรรมในงานนะครับก็จะมีทั้งการประกวดธิดาศรีนคร การประกวดอาหารหวานคาวซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะม่วงอ้อยซึ่งเป็นพืชหลัก พืชหลักพืชทางการเกษตรของเราชาวศรีนคร ประกวดโคนมพันธุ์ดีของเราชาวศรีนครซึ่งเป็น ศรีนครของเราเนี่ยมีแหล่งส่งเสริมโคนมหรือเรียกอสคอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับนอกจากนี้จะมีการประกวดร้องเพลงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นซึ่งในการประกวดนั้นจะมีทั้งนักร้องหญิงนักร้องชายก็เพื่อสร้างศักยภาพให้กับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นภายในเขตพื้นที่ได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือและก็น้ำซุ่มน้ำเสียงเวลาส่งเข้าประกวดงานกาชาดประจำปีก็ได้ใช้บุคลากรเหล่านี้ส่งเข้าประกวดในวาระต่อไปนะครับนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรม กีฬา เปตอง กีฬาฟุตซอลนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนภายในเขตพื้นที่ได้มีโอกาสพัฒนาสุขภาพร่างกายซึ่งก็เป็นการสอดคล้องกับ หน่วยงานกระทรวงสาธารณสุขฮะที่มุ่งเน้นให้คนมีภาวะสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะครับก็เช่นเดียวกันครับนอกจากนี้นะครับในงานยังมีกิจกรรมดนตรีการเล่นรื่นเริงต่างๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งภายในงานนี้เราจะมีการ สรรหานักดนตรีนักแสดง ที่มีชื่อเสียงมาร่วมแสดงในงานเช่นลำไยไหทองคำนะครับท่านไปร่วมชมร่วมติดตามเชียร์กันได้นะครับในกิจกรรมในงานเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้สถานที่จัดงาน เราได้จำลองสถานที่ให้เป็นเหมือนกึ่งเมืองเกษตรอินทรีย์นะครับใช้ธีมงานว่าศรีนครแลนด์แดนเกษตรอินทรีย์เพราะเราตระหนักถึงภาวะสุขภาพของพี่น้องประชาชน แล้วจัดงานแล้วต้องได้ประโยชน์ทั้งการสร้างอาชีพเสริมรายได้กระจายรายได้ให้กับพี่น้องกลุ่มโอท็อปนวัตวิถีภายในเขตพื้นที่นะครับนอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมให้คนที่มีอาชีพหลักอยู่แล้วเช่นพี่น้องที่ประกอบอาชีพขายมะม่วงก็ได้มีโอกาสนำมะม่วงผลิตภัณฑ์โอท็อปมาจำหน่ายในงานในราคาถูกจำหน่ายในห้วงระหว่างการจัดงานด้วยนะครับก็ไปร่วมชมร่วมเชียร์กันได้ในห้วงของการจัดงาน ในระหว่างกิจกรรมดังกล่าวในห้วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มกราคมที่จะถึงนี้ครับ
ส่วนตรงนี้จะทำอะไรครับผู้ใหญ่ครับ
อันนี้จะทำแบบ สะพาน สูงเดินขึ้นบนเวทีเลยครับ
อ๋อแบบไม่ต้องมีบันไดใช่ไหม
ไม่ต้องมีบันไดครับเราจะทำแบบ
โอ้โห
ของเรามันสกายวอล์กเรามีลุ้นมีเสียว
ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาอำเภอศรีนครเรานะครับนี่คือพลังอย่างแท้จริงนะครับของศรีนครเราครับ
ครับ ครับ ครับแล้วส่วนของท่านผอสาธิตนำทีมพี่ๆนักการมาทำอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อเริ่มมันนี้เป็นวันที่สามนะครับที่ทำ
วันที่สามแล้วนะฮะ
เริ่มทำตั้งแต่ ที่พักนะครับวันนี้กำลังตกแต่งภูมิทัศน์มีความสวยงามสำหรับให้บรรดานักท่องเที่ยว
ครับ โอ้โห ครับ
ได้ถ่ายรูปกันนะครับ